การเกิดขึ้นมาของโครงการนี้ซึ่งเป็นโครงการทีวีของสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยของการกีฬาแห่งประเทศไทยและกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับ
ในการเป็นต้นเหตุของการเผยแพร่
ทำให้
ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 นะครับ จากเวทีการแข่งขันที่ทำให้บุคลากรต่างๆในวงการบุคลากรในวงการกีฬามวยทั้ง7ประเภท ให้มีทัศนคติที่ดีต่อ วงการมวย
กิจกรรมแข่งขันระดับประเทศ และนานาชาติหลายรายการ ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคมาโดยตลอด นับเป็นโอกาสอันดีที่และสร้างรายได้ให้กับประเทศไทย รวมไปถึงกระตุ้นให้เกิดการหมุนเวียนของเศรษฐกิจโดยภาพรวมของอุตสาหกรรมกีฬามวย นักกีฬามวยและบุคลากรในวงการมวยทุกภาคส่วน
คู่ แข่งเจอเข่าครับสุดมันแน่นอนครับก่อนด้วยครับและคู่ที่ 4แฟนจากเมืองนนท์ครับเสาเอกสิทธิ์เชฟบุญธรรมที่สนามมวยพระนครสเตเดียม คู่ที่ 5 ครับ ช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อย คู่ที่ 6 นักชกกำปั้นหนักจากบรบือมหาสารคามผลงานของศึกวันทรงชัยสุริยันเล็กพอเย็นยิ่งเจอกันมาแล้ว2 ครั้ง และคู่ปิดท้ายครับ นักชกจากจังหวัดมุกดาหารครับฟ้าวิเศษเล็กรักชาติ ที่เป็นผลผลิตจากศึกเกียรติเพชร
เป็นไปได้ยังไงครับ
ก็อย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้สักครู่บนเวทีนะครับ จริงๆแล้วโครงการนี้เป็นการสร้างโอกาสให้กับน้องๆนักกีฬามวยในภูมิภาคนะครับ เพื่อชิงแชมป์จังหวัดและมาที่ภาค แล้วก็มาที่ระดับประเทศนะครับ แล้วก็มาเจอกับสุดยอดฝีมือเหล่านี้เผอิญในช่วงที่เราเริ่มดำเนินโครงการก็เกิดสถานการณ์โควิดนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะจัดรอบคัดเลือกในระดับจังหวัดได้นะครับงบประมาณส่วนหนึ่งก็ถูกแปลไปเป็นเรื่องของ ค่าช่วยเหลือเยียวยานักมวยนะครับ ก็ยังเหลือส่วนหนึ่งที่จะมาปลุกกระแสการจัดการแข่งขันมวยไทยนะครับ ในรูปแบบที่ได้มาตรฐานนะครับ รวมถึงสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆนักมวยเยาวชนที่ต้องการอยากจะเป็นซูเปอร์สตาร์นะครับ โดยเราร่วมมือกับวันแชมเปี้ยนชิพในการดำเนินงานครั้งนี้นี่คือที่มาของโครงการนะครับ
เรามีมาตรการอะไรที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้เข้าชมได้บ้างครับ
แน่นอนนะครับว่าเราทำงานภายใต้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้ออกคู่มือการจัดการแข่งขันมวยนะครับเพราะนั้นการกีฬาเป็นผู้จัดเองนั้นจะต้องระมัดระวังมากกว่าผู้จัดอื่นอีกหลายเท่า ยืนยันนะครับว่าจะมีมาตรการทั้งในเรื่องของการคัดกรองในเรื่องการลดความแออัดอย่างเคร่งครัดนะครับมากกว่าปกติ หลายเท่านะครับอันนี้คือมาตรการที่เราเตรียมไว้นะครับอย่างเข้มข้นในการที่จะคัดกรองหรือลดความแออัดหรือแม้แต่การสวมหน้ากากอนามัยนะครับ
กิจกรรมที่เราเตรียมไว้อะครับไฮไลท์จะมีอะไรบ้างครับในวันที่7
จริงๆแล้วเป็นกิจกรรมที่3แล้วนะครับ จริงๆเรามีตั้งแต่การสร้างเนื้อหาในเรื่องเผยแพร่ประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬาโดยการผ่านคลิปวิดีโอซึ่งเผยแพร่ไปแล้วหลายตอนแล้วนะครับการนำนักมวยไปสอนนักมวยที่มีชื่อเสียงไปสอนน้องๆในต่างจังหวัดนะครับเราเรียกว่าคลินิกมวยไทยซึ่งเราไปที่พัทลุงนะครับและนี่คือกิจกรรมสุดท้ายของปีนี้ก็คือเรื่องของการแข่งขันชกมวยโดยสรุปคือเราจัด3กิจกรรมคือที่1คือการสร้างแรงบันดาลใจเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆโดยเนื้อหาของการส่งเสริมกีฬามวยไทย อันที่2เราลงพื้นที่ในการนำสุดยอดนักกีฬามวยไทยไปสอนอย่างค่ายมวยต่างๆซึ่งเราเรียกว่าคลินิกมวยไทยและอันนี้คือกิจกรรมสุดท้ายของโครงการนี้คือการแข่งขันชกมวยนะครับซึ่งนำสุดยอดฝีมือของเมืองไทยเนี่ยมาสร้างความสนุกสนานเร้าใจให้กับผู้ชมผ่านการแข่งขันที่ได้มาตรฐานตามมาตรการของสบคนะครับ
นอกจากรายการนี้แล้วในอนาคตครับเกี่ยวกับการวงการมวยเงี้ยจะมีกิจกรรมแบบนี้ขึ้นอีกไหมครับ
และอยาก
มีครับปีนี้เรากำลังวางแผนงานที่จะนำเสนอคณะกรรมการกีฬามวยในเรื่องของการสร้างนะหรือกระตุ้นให้เกิดการสนใจหรือการเรียนรู้มวยให้กับจังหวัดต่างๆโดยเราจะจัดสรรงบประมาณให้กับจังหวัดต่างๆจัดมวยในพื้นที่หรือว่าเราเรียกว่ามวยรากหญ้านะครับ4รุ่นในทุกๆจังหวัดของประเทศนะครับแล้วเราก็จะได้ผู้ชนะนะครับมาสู่การแข่งขันระดับภาคและมาสู่การแข่งขันระดับประเทศต่อไปในอนาคตแล้วเมื่อเราได้แชมป์ระดับประเทศแล้วเราก็จะเจอนักกีฬาที่ มีชื่อเสียงของต่างชาติเพื่อมาสร้างคุณค่ากับวงการมวยไทยต่อไปนี่คือแผนงานในปีต่อไปนะครับ
อยากให้ท่านฝากเชิญชวนหน่อยค่ะ
แน่นอนแล้วครับว่าเป็นคู่มวยที่น่าสนุกสนานตื่นเต้นเร้าใจนะครับเพราะฉะนั้นก็เชิญชวนพี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับร่วมชมร่วมเชียร์ได้ในวันที่ 7 ที่ตะวันนานะครับ
โอเคค่ะ
ครับ
โอเคจะมาตรงนี้นะ โอเคไหมครับ
แป๊บนึงนะคะ